อ๋อ อ๋อ ก็จะมีสามโหมดใช่ไหม เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยนะครับ อันนี้ อ่า มันเป็นตัวเปิด อันนี้มันจะเป็นเหมือนโฆษณาใน YouTube เลยนะ ตอนที่เขามาใหม่ๆนะครับ เป็นโปรโมทของ ดี เอ็กซ์ นะฮะ อืม ก็จะมาสามไทยก่อนนี้ก็ใส่ให้ดูว่าใส่แบบนี้ ยิงแบบนี้ อ่า ประมาณนี้ ก็มาสามตัวตามตอนแรกเลย มันลงมาเป็นแผ่น DVD แบบนี้นี่เองนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบว่าให้ดูคุณสมบัตินะครับ การยิงนู่นนี่นั่น จะเห็นได้ว่าที่เห็นตัวอย่างนี้ก็ไม่ได้ว่ายิงและสไตล์นะฮะ ก็ยังยิงไม่หมดเนาะ อ่า Aqua Sport speed type นะครับ อันนี้ control type นะครับ เอาไว้ยิงระยะไกลนั่นเองนะครับ นี่เปี้ยงเข้าไป ฮะ แล้วก็แกะให้ดูแบบนี้เลยนะครับ ว่ามันแตกต่างจากชุดเดิมยังไง แล้วก็มี Mix and Match ให้ดูด้วยนะครับผม อันนี้ก็จะลองทดสอบยิงนะ เป็นประมาณไหน อืม <laughs> เหมือนมันจะแรงมากแต่ไม่แรงเลยหรอก อันนี้ก็จะเป็นเหมือนประมาณว่าจะใช้เล่นก็ฉีกเอาฉลากออกก่อนหน้าอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นโปรโมทแอนิเมชันนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นชุด ดี เอ็กซ์ ที่เป็น Battle Set ของเขานะครับ แล้วก็มาพร้อมกับตัวละครเงาที่ <laughs> ดูตอนแรกก็รู้แล้วนะครับเป็นตัวอะไร อ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับ part แรก อันนี้ก็จะเป็นเหมือนโฆษณาแอนิเมชันนะครับ อันนี้คลิปเนี้ยไอแผ่นเนี้ยเขาแจกก่อนที่แอนิเมชันตอนแรกจะออกอีก นะฮะ ก็เลยแบบโปรโมทให้เรียบร้อยอยู่ในนี้นะครับ อืม ไอตรงนี้ก็จะเป็นเหมือน Easy Play นะครับผม เป็นเหมือนแนะนำวิธีการเล่นนะครับ แบบง่ายๆนะครับของภาค ดี เอ็กซ์ นะครับผม stage แรกก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะเป็นเหมือนโบลิ่งนะครับ อืม ซึ่งโบลิ่งแบบนี้ผมว่ามันล้มง่ายกว่า <laughs> ง่ายง่ายง่ายกว่าตั้งเยอะเลยนะครับ อันนี้ก็ทำมาเพื่อแบบโปรโมทใส่ power จริงๆตัวนี้ไม่ต้องเป็นตัวนี้หรอก ตัวอื่นก็ยิงล้มสามนะ จริงๆแล้วอ่ะ เออ ตั้งดีกว่านะ ไอ Easy Play สองนี่น่าจะเป็น speed ยิงแบบหลายๆ เอ๊ะ แต่ทำไมเขาต้องตั้งอย่างนั้น อ๋อ อ๋อ วางสามนัดแบบนี้นะครับผม อืม แล้วก็ยิงเลยนะ <laughs> ทำไมชูสามนิ้วด้วยวะ <laughs> สามนัดสามนิ้ว อ๋อ แต่ตัวเนี้ยเออเวลาเขายิงเนี่ย อ๋อยิงไวอยู่นะ แต่รู้สึกมันจะเหินๆนะครับ เดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูอีกทีนึงนะฮะ
หรือเขาตั้งใจยิง
ว่ามันเหินยังไงนะครับ อ่ะ
ดูใหม่ดูใหม่
อ่ะ
連射ができ、フットパーツの高さが高く、
อ่ะ เหมือนเหมือนภาพจะค้างนะครับเสียงไปแต่ว่าภาพค้างครับ
高い位置のターゲットが打ちやすいアクアスポーツディーエックスが
<laughs> ค้างที่สามนิ้วสามนัดซะด้วย
得意だぞ。
นะฮะ
行くぞ、クリエトライデント。
เดี๋ยวอ่ะ นี่ฮะ ดูกันชัดๆ นี่เห็นไหมฮะ เปี้ยงเห็นไหมครับ มันลอยอยู่เห็นไหม เห็นไหม
มันมันเหิน
เออ มันลอยจริง เปี้ยงนี่เข้าไป ดูเหมือนขาตัวนี้มันจะสูงนะฮะ
アクアスポーツ
อ่า เอาไว้ยิงสำหรับพวก
さん連射だ。
stage แบบนี้โดยเฉพาะนะครับ
イージープレイ
อันนี้ stage สามนี่น่าจะเป็นการโปรโมทของ Control Type เนาะ
ナンバースリーパイプスクリューシューティング。
อ่ะ
トイレットペーパーの芯の先にボトルターゲットをセット。
ก็จะเป็นยังไงอะ แกนกระดาษ ผมว่าแกนกระดาษทิชชู่นี่น่าจะแปะกระดาษกาวนะครับดูมันนิ่งๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการยิงเขาดูนะฮะว่าเขายิงแล้วมันจะเป็นยังไงนะ
芯を通してその先のボトルターゲットを狙い撃て。ショートバレルでキャップの動きを測定し、精密ショットが打てるライフルガーディアンディーエックスが得意だぞ。
อ่ะ นี่ฮะ เดี๋ยวดูเขายิงดีๆนะครับ ยิงเปี้ยงเห็นไหม
これがライフルガーディアンの
นิ่งๆเลยคือมันไม่ใช่ว่ามันรอดเลยนะ คือมันมีจังหวะทัชด้วยนะครับ
コントロールプレーなんだ。
แต่ว่าแกนกระดาษกาวนี่คือนิ่งเลย
イージープレイ
ผมลองเล่นแล้วเนี่ย
ナンバーフォーパイプクリーンシューティング。
มันไม่นิ่งแบบนี้นะ มันกิ้งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กน่าจะไหล take อยู่นะฮะ
キャップをふたつ縦に積んだ上に定規をセット。
อ่ะอันนี้เป็น stage สี่ stage สี่เนี่ยมันเหมือนเป็น stage ที่นำเสนอรูปแบบที่แตกต่างนะครับ
さらにその上にボトルターゲットをいっぽんセット。一発で打ち抜けるのか。
ก็คือ จะเป็นการแบบ present ที่เวลาเราเอา
安定して握りやすいシーエムウィン。
part แต่ละ
フットパーツの高さが高く、
part เนี่ยมารวมร่าง
高い位置のターゲットが打ちやすい
นะครับเป็นตัวตัวหนึ่งสำหรับใช้เล่นแต่ละ stage อะไรประมาณนี้
エーエスフット。
ก็เป็นการ present mix and match ของชุดเขานะครับว่า
キャップの動きを補正し、精 密 ショットが打てるエルジーショートバレルでカスタマイズ。
ผสมแบบนี้แล้วจะเหมาะกับ stage อะไรประมาณนี้นะครับ
いくぜブラッシュカスタマイズ
นี่เดี๋ยวดูนะฮะ
ボルケーノ
เราจะสังเกตได้ว่าไอ้ขาของ Aqua Sport เนี่ยมันยาวแล้วก็สูงกว่าตัวอื่นเลยนะฮะผมสังเกตไหม
ジャジョリー。みんなもボトルマンと身の回りのものを使ってイージープレイにチャレンジだ。
ไอ้ตัวสีเขียวเนี่ยก็คือแบบขาเตี้ยเลยอะเห็นไหม เออจะมี Aqua Sport แหละที่ขามันสูงสุดเนาะอืม อันนี้ก็จะเป็นแบบ ซี เอ็ม ปิดท้ายนะฮะ อ่า เป็นโฆษณาสามตัวยิงเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงนะ แล้วก็เจ้าหมียิงไปของเรามารู้ยิงเปี้ยงนะฮะ อ่า แล้วก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับผม แล้วก็มีภาพเซตแบบนี้ นะ เออ
มันไม่สไตล์นะ
แต่ผมว่านะ
มันเหลืออยู่สองสองขวดนะ
อืม มัน มันแบบสังเกตไหมว่ามันไม่ได้ยิงแล้วมัน strike เลยนะครับ มันจะเหลืออยู่สามขวดเห็นไหม
เหลืออยู่สอง
อ่ะ มันยังหล่นไม่หมด แล้วมันก็ตัดไปก่อนเนี่ย
เออเหลืออยู่สามขวด
เออ ขนาด
ไม่สไตล์นะ
ภาพตอนถ่ายโชว์นี่ยังแบบไม่ strike เลยนะ เพราะฉะนั้นเวลาเล่นจริงก็อย่าไปซีเรียสถ้ามันไม่ได้ strike อะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอันที่สอง อ๋อ อันที่สองมันก็คือ Easy Play ล้วนๆนี่เองนะครับ ดูทรงแล้วเนี่ยน่าจะเป็นอย่างนั้นเลยนะฮะ ก็แสดงว่าถ้าเลือกอันแรกนี่น่าจะรวมหมดนะครับ นี่เห็นไหม
ボーリングに挑戦。
โบลิ่งเหมือนกัน เหมือนกับตอนแรกที่เราเห็นเลยนะครับ
一発で全部倒せるかチャレンジだ。
คิดว่าไม่ต่างกันนะฮะ
パワータイプのボールマンディーエックスが
น่าจะเป็นแบบแค่ย่อยตอนออกมานะฮะ
得意だぞ。
อืม เนี่ย
ブラッシュ
ชัดเลยแบบตอนที่แล้วเป๊ะ
ボルケーノ。
ยังไงอย่างนั้นเลยนะฮะ
これがしめじの力だ。
อ่า <laughs> ชัดแล้ว แล้วมันจะแบ่ง part ทำไมให้มั่ววะเนี่ยฮะ ไม่รู้จะแบ่งทำไมนะฮะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันที่ part สุดท้ายนะฮะ อ่ะ มันจะเป็นยังไง
みんな、こんにちは。
เอ่อ ดูทรงแล้ว part สุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นเหมือนรวมทุกคลิปเลยนะครับ
とは改造ができるバトル。
อ่ะ เห็นไหม ก็คือตอนแรกมันเป็น เอ็ม วี เพลงนะครับ อันที่สองขั้นกลางจะเป็น Bottleman นะฮะ แล้วก็อันที่สามเนี่ย มันก็จะเป็นเหมือนของเบเบดเนาะ
ベイブレードとは
อืมเนี่ย
改造ができるバトル専用のコマだ。
อ่า ประมาณนี้นะครับผม
このランチャー
ซึ่งเบเบดเนี่ยผมก็ดูแล้วมันก็
どのベイブレード
น่าสนใจอยู่นะ
メタル搭載だけではなく
แต่ไม่แตกลายแน่นอนอะดูทรงแล้ว
強力なシュートで発動するギミック
มันก็เท่ดีนะ
オーバードライブシステムを搭載するなど
ยิ่ง รุ่นหลังๆเนี่ยดูแล้วแบบ
超強力なアタックタイプだ。
อืม มันดูมี detail อะดูแบบน่าสนใจนะครับ
まさに打撃の極み。この強さ
ก็
バトルで見てみよう。
ใครสนใจก็ดูเป็นขำๆได้ แต่คิดว่าพวกนี้หาดูในได้ใน YouTube อยู่แล้วนะครับผม
スリー、ツー、ワン、ゴーシュ。さあスタミナタイプのラグナルト真ん中でしっかりと持久している。
โอเคมันก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับผม
ベリアルは外側から様子を伺って攻撃していきたいが、おっと、さあ連続攻撃入っていく。
ไม่ไม่ต้องบิวแม็ก B-DER นะครับ แม็ก B-DER ไม่เล่นนะ <laughs> แค่บีเดอร์แมนนี่ก็หมดตูดแล้วฮะ
そしてまた大きな攻撃、外に揺さぶられたラグナルトそのまま、おっとバーストフィニッシュ。
โอ้โห จริงๆมันดูน่าเล่นมากเลยนะเบเบดอะ
ディバインベリアルの勝利。
แต่ไม่เอาดีกว่านะฮะไม่ไม่ยุ่งดีกว่านะ
さらにディバインベリアルは
แค่นี้ก็ก็แห้งแล้ว
別売りのベイブレードに付属しているベリアル用のパーツ進化ギアを装着することで
ก็มีการ part
さらに強くなる。
ต่างๆนานานะฮะ
今後も新しい進化ギアが登場するらしいぞ。
ผมว่าเบเบดยุคหลังๆเนี่ยมันทำสวยมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มีแบบ detail มากขึ้นเรื่อยๆจริงๆนะ
みんなもこのディバインベリアルから白熱のベイバトル始めようぜ。それじゃあバイバイ。スリー、ツー、ワン、ゴーシュー。
ดูเหมือน master ของของแต่ละคนนี่จะมีเอกลักษณ์ที่แบบเฉพาะตัวมากๆเลยนะฮะ
ベイブレー
อ่าโอเคเดี๋ยวเราก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้
バーストアルティメットシリーズ登場。ベイブレードバースト新シリーズ登場。
อ่ะลาไปด้วยหน้าเมนู
ベリアルを進化させろ。
นะครับ อืม โอเคสำหรับใครที่เห็นอันนี้แล้วอยากรู้ว่ามันคืออะไรนะฮะ ก็เนี่ย นี่คือข้างในนี้ครับ เป็นแผ่น DVD มีข้อมูลประมาณนี้นะครับ ไม่ได้มีอะไรมากมายไปกว่านั้น โอเค งั้นเดี๋ยวก็ อืม ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีฮะ